สวัสดีค่ะ เข้าครัวทำแกงเห็ดกันนะจ๊ะ วันนี้ข้างนอกอากาศหนาวมากนะคะ อยากกินอะไรร้อนๆนะคะเพื่อนๆ แกงเห็ดของเนมก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็ส่วนผสมนะคะ นี่นะคะ พริกกับหอมแดงนะคะ ต้นหอมนะคะ ใบแมงลักนะคะ น้ำปลาร้านะคะ เราจะใช้ตัวนี้นะคะ แล้วก็หน่อไม้นะคะ หน่อไม้แล้วก็เห็ดที่สำเร็จมาในน้ำใบยะนางแล้วนะคะ ผงนัวค่ะ แล้วนะคะเนมก็จะใส่นี่นะคะสตอ เห็ดนะคะ ชะอมค่ะ แล้วก็ อันนี้อะไรนะ ดอกแคค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆ วันนี้เนมก็จะทำแกงเห็ดกินสดร้อนๆนะจ๊ะ เพื่อนๆดูบรรยากาศข้างนอกนะคะ อากาศไม่ดีเลยนะคะ หนาวมาก ลมนี่คือลมลมหนาวนะคะ ลมเย็นมากนะคะ ถ้าไม่มีลมยังโอเคนะคะ ลมแรงมากนะคะเพื่อนๆบรรยากาศไม่ดีเลย วันนี้แม่เนมเลยพาแซบแกงเห็ดซะเลยนะคะ บรรยากาศข้างนอกไม่ดีนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาพบกับเราสองแม่ลูกนะคะ บรรยากาศไม่ดีนะคะเพื่อนๆค่ะ วันนี้นะคะ บรรยากาศแย่มากนะคะ ข้างนอก มากินข้าวน้ำกันจ้าเพื่อนๆจ้ามีแกงหน่อไม้จ้า แซ่บๆเด้อจ้าเด้อน้ำสิหก แล้วก็ปลาสลิดทอดจ้า มาจ้ามากินข้าวกับเราสองคนนะจ๊ะ หนาวค่ะข้างนอกหนาวมากนะคะ ออกไปใส่ไปได้จ้ะหนูเอาปลาไหมลูก
เอาค่ะ
ปลาสลิดจ้ะซื้อมาจากร้านไทยนะคะ ปลาสลิดอร่อยมากร้อนๆค่ะ หนูระวังก้างด้วยนะลูก
ค่ะ
อืม อร่อยมาก
ค่ะ
ใส่รสดีทอดนะคะไม่ได้ปรุงอะไรเพิ่มนะคะใส่แค่รสดีแล้วก็ทอดเลยนะคะ
ไม่ค่ะไม่มีกระดูกค่ะ
ไม่มีเหรอคะ
ไม่มีค่ะ
โอเคค่ะ
นี่มันกระดูก
ร้อนมากเลย
ค่ะ
แป๊บนึงนะคะ
ค่ะ
หนูกินข้าวด้วยนะคะลูก
ค่ะ
มาค่ะ มาจ้าจ้ากินข้าว อืม อร่อยค่ะ แม่เนมชอบกินแกงเห็ดนะคะ อร่อยมาก บรรยากาศแบบนี้ต้องกินอะไรแซ่บๆนะคะเพื่อน
ปลาอร่อยมากค่ะแม่
อืม อืม
อร่อย แซ่บ
น้องเห็ดไหมคะลูก
ค่ะ ค่ะ
อืม
แดง
Better
เป็ดเด้อ อร่อยมาก
อืม
เห็ดอร่อยมาก
ค่ะ
เห็ดเนี่ยมีพลังเอาอีกค่ะ
เอาอีกไหมคะ
เอาอีกเยอะเลยค่ะ
อืมเยอะแยะเลยหนูกินเยอะๆเลยค่ะ
นั่นคืออะไรคะ
อันไหนคะอันนั้นก็คือหอมแดงลูก
หอมแดงเอาไว้กินนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อร่อยกว่า
อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ หนูไม่ชิมเลย
แม่เนมใส่สตอลงไปด้วยนะคะ แล้วก็ใส่ดอกแครลงไปด้วยนะคะ <coughs> ลองทำดูนะคะเพื่อนอร่อยนะคะ ใส่สตอ แกงเห็ดหรือแกงหน่อไม้นะคะ เนมใส่ลองใส่สตอหลายรอบแล้วนะคะ อร่อยมากนะคะเพื่อนๆ เราอยากกินแบบไหนเราก็ลองทำแบบนั้นดูนะคะ ลองเปลี่ยนแปลงบ้างนิดหน่อยนะคะ
เอาปะละ
โอ๊ะปะล่ะ
เอาปะละ โอ้ยเส้นมือมา
ปลาสลิดกับข้าวร้อนๆก็อร่อยนะคะ มีปลาสลิดแล้วก็ข้าวร้อนๆเนมกินได้เลยนะคะ <laughs> น้ำพริก น้ำพริกหนุ่มนะคะ น้ำพริกตาแดงนะคะ แซ่บ อืม
อร่อยมาก
อืม
เอาเห็ดอีกคะ
สตอนะคะ อร่อยมากจริงๆนะคะ ลองใส่แกงเห็ดนะคะ เอาเห็ดอีกเหรอลูก
เอาอีกค่ะ
อืม เก่งมากเลยค่ะ
ไม่ใช่เหรอคะ
อันนี้คือดอกแครค่ะ
โอเค
หนูอยากลองกินไหมคะ
ไม่เอาอ่ะ มันไม่อร่อยอ่ะ
ไม่อร่อยเหรอ ไม่ว่าอร่อยนะคะ ผักมีประโยชน์นะคะลูก
แค่มีพอโลกว่า
อืม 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 เผ็ดใช่ไหมคะลูก อ่ะมาหม่ำข้าวก่อน
ไม่เผ็ด หนูไม่เผ็ดค่ะ
อือหือ เก่งมากเลย กินเผ็ดก็ได้ด้วย
หนูเก่งแล้วค่ะ
หนูเก่งแล้วค่ะ
หนูชอบกินเห็ดเยอะจะได้มีพลังเร็ว
อือหือ อือหือ
แม่คะเบ็ดแม่จะหมดเหรอคะ
อือหือ
มา อาชาเบ็ด แม่คะใครดูเห็ดตัวเล็กนิดเดียวอะคะ
แบบไหนอะคะลูก
เออ ไปดูนะคะแบบเนี้ย ตัวเล็กนิดเดียวเลย
อืมอืมอืม
แต่จะมา
ใช่ค่ะแม่เผ็ด
ต้องไปเอาน้ำให้แม่ค่ะ
อืม
เดี๋ยวน้ำ
ไม่เป็นไรค่ะลูกขอบคุณค่ะ เดี๋ยวแม่หยิบเองนะคะ
ค่ะ เมื่อวานห้องหนูก็มี
อืม เก่งมากเลยค่ะ อืม
คันนะ มันจะจุกนะ
อืมสตอค่ะ เผ็ด
ให้แบบน้ำเลยนะคะ
ค่ะเดี๋ยวไปเอาน้ำลูกเดี๋ยวแม่ไปเอาเองนะคะขอบคุณค่ะ
อ่ะค่ะแม่ให้หนูไปเหยียบก็ได้ค่ะ
อืม
แม่ค่ะให้หนูไปเหยียบก็ได้ค่ะ
หนูหยิบไม่ถึงค่ะลูก ใช่ไหมคะอืม
เอาน้ำโคลาก็ได้ค่ะแม่
เผ็ดจ้ะ แต่อยากกินแซ่บๆนะคะ ถ้ากินแกงเห็ดแกงหน่อไม้นะคะ ต้องแซ่บๆนะคะ ต้อง ต้องแบบ ต้องแบบอีสานจ๋าเลยนะคะ ถึงจะอร่อย
พี่ไปเอาเองค่ะ
อืม
อาหารโอเคค่ะอะไรค่ะ
เลือกพริกออกนะคะ <laughs> ใส่มาโชว์นะคะ เพราะที่ตำใส่ไปก็เยอะแล้วนะคะ นัวคัก แซ่บแซ่บ อืม หนูเอามัชรูมอีกไหมคะลูก เห็ดนะคะ
ค่ะ เอาเยอะอะค่ะ
อืม มีอีกค่ะ ในหม้อมีอีกนะคะ
ค่ะ
อืม
ตักมาให้เลยค่ะ
อืม
มันไม่เผ็ดนะคะแม่
อืม
อุ้ยเอาไปเลย
อืม ก่อนล่ะ
ช้อนของใครด้วยคะ
อืม
นะคะแม่ไม่กินพริกค่ะ
เผ็ดค่ะ
ไม่ไปเอาน้ำเสียค่ะ
จุดจ้วจ้ะ แซ่บหลาย เบิร์ดล่ะ เบิร์ดล่ะถ้วยนี่ หนูเอาปลาอีกไหมคะลูก
ฮะ
ปลาอีกไหมคะ
แม่แม่คะเอาเห็ดทางเรือมากิน
ไม่เอา อืม มือค่ะ
ฮะ
มีอีกค่ะ
อีกเยอะมากเลยนะ
ใช่ค่ะ มีอีกเยอะเลยค่ะ แม่ซื้อเห็ดมาเยอะเลยค่ะ fish
ฟิตคืออะไรคะ
fish คือปลา
ฟิตปลา
ย่า อร่อยไหมคะลูก
กรอบมาก
กรอบมากเลยเหรอคะ
ใช่
โอเคค่ะ เพื่อนๆค่ะ คลิปนี้นะคะเนมขออนุญาตป้อนข้าวน้องต่อนะคะ ถ้าไม่ป้อนน้องก็จะไม่กินไม่หมดนะคะ ก็คลิปนี้เนมขอตัวลาไปก่อนนะคะ เปิดละค่ะแซ่บหลายทำเองชมเองนะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะเพื่อนๆค่ะ คลิปนี้นะคะ เราสองคนแม่ลูกนะคะ หนูจะ say goodbye ไหมคะลูกเพื่อนค่ะ คลิปนี้นะคะ เราสองคนแม่ลูกขอตัวลาไปก่อนนะคะ ก็คลิปพาแซ่บนะคะ กินยังไงกินให้มันก็กิน กินยังไงกินให้มันกินให้อร่อยนะคะ ต้องกินแกง ใส่ปลาร้านะคะ ส้มตำปลาร้าแกงหน่อไม้อย่างเงี้ยค่ะ กินอร่อยมากนะคะเพื่อนๆโอเคนะคะเพื่อนๆค่ะ คลิปนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนนะคะ
ค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
ค่ะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เราสองคนแม่ลูกด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะ
ค่ะ
คลิปของเราก็จะมีพาทำพาเที่ยว พาพาทำพากินพาเที่ยวนะคะ เพื่อนๆค่ะ แล้วก็ก็จะมีคลิปเพิ่มเติมก็จะเป็นคลิปเรื่องเรื่องราวของชีวิตของแม่เนมนะคะเพื่อนๆ โอเคนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณมากค่ะ เจสสิก้าค่ะ อ้ำค่ะ อีกนิดนึงลูก อีกนิดนึงปลาค่ะ fish ว้า